โอ้โหใครฮาแวร์ฮาแวร์ทำประตูแล้ว โอ้ใช่แล้วฮาแวร์เรามันเก่งมากๆเลยมันไปต้องหาประตู ใช่ ไม่เงยไม่ไม่ทำ เซฟไม่ได้ฮาแวร์ ยิงด้วยขวาโกคอสตาบอกกูจะเซฟยังไง ขวา โอ้ใช่ใช่ตกเป็นของบีจีปทุม ฮาแวร์นายเรามาถ่ายรูปกันเถอะใช่แล้วเรามาถ่ายรูปหนึ่งสองสามจ้า เฮ้ยท่ามันเท่มากเลย โอ้โคตรเท่โอ้ดีใจกันหน่อยพวกเรา อุตส่าห์ทำได้โว้โว้โว้ โอ้ ดูไฮไลท์กันนะ ลูกแรกเป็นของลูคัสปาเกต้าฮาวเวิร์ดปุ๊บมาให้ปาเกต้ายิงโล่งๆ ไอเด็กโกคอสตานี่บอกว่ากู้ออกมาเพื่ออะไร นี่ครับปาเกต้ายิงโล่งๆ โก ไอโก้คอสตาบอก โอ้ ถือว่าเป็นลูกที่โคตรสดเลยนะ โอ้ฮาเวตอีกแล้วเอ้ยเบื่อแล้ว แต่ลูกนี้พันยิงที่ซ้ายยิงที่ซ้ายข้างไหนของฮาเวต โอ้คมจริงๆนะโอ้โหคมจริงๆคมจริงๆ โอ้คมจริงๆคมจริงๆ โอ้โหโห คมเกิน ฮาเวตคมจัด ยิงด้วยขวาไม่รู้ว่า บอลมันเข้าตาเลย